น้ำท่วมฟ้าคามจ้า ของจริง มึงอย่าเป๋แล้วเว้ยไอ้หยิวไอ้เหี้ย ข้อมือเป็นเอ็นเลยมึงไอ้เหี้ยนี่ไม่ขี่ว่าชิวอ่ะไอ้แบบไอ้แบบ แรงนะ
wave กู เวฟเค wave เอาอยู่ wave เอาอยู่ wave เอาอยู่ ออโต้ไม่ไม่สู้ออโต้ไม่ไม่สู้ ออโต้ไม่ไม่สู้
ไอ้สัตว์เอ้ย
บอกแล้ว wave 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 ร้อยสิบ แอล อี ดี นะ มาเถอะน้ำท่วมอ่ะ
ครึ่งล้อ
ท่วมท่อด้วย ออโต้ไม่สู้ไม่ไหว